มากินคือกัน เจ้าถิ่มเลยน้ำไผ่น้ำหน้า หลายโตอยู่ ตะกี้มันมีเจ้ากินเปรี้ยว เปรี้ยวเจ้ากินกับนอนนี่อยู่นี่ ก็กล้า มาเด้อแซ่บๆ ตำบักหุ่งต้มไก่ลาบหมู
หอยแมลงภู่ <laughs>
หอยแมลงภู่กำพร้า
อืม
นะ หอยแมลงภู่กำพร้าตัว มันหน่อยไร มันหน่อยมันหน่อยมัน นี่อยู่มาเลเซียดิสิบอกให้ว่าบ่เอาเลยนี่อยู่มาเลเซีย
ซื้อมา เป็นยัง
มันหน่อยโพด ไปเก็บมันฮอดบ่เอาซ้ำพวกพี่นี่ไปเก็บ
เก็บอยู่ไสทะเลบ่
เก็บอยู่ทะเล ลงไปในทะเลนี่แหละแม่
มันหลายคักบ่
มันหลาย
อืม
อยู่ริมตรงพวกหนูอยู่นั่นแหละ มันเป็นคือสกลนครหรอกเขาจะเฮ็ดคู่ลงไปเนาะ
อืม
บึ้งนะ
เออเฮ็ดคู่สกลลงไปน่ะ
อืม
ญี่ปุ่นเขาเจ้าก็เฮ็ดคู่ลงไปทะเลคือกัน
อืม
เฮ็ดเป็นรูปโค้งพร้อมเด้อ โค้งหน้าโค้งหลังพร้อมมันคนไปแล่นเล่นออกกำลังกาย
อืม
แล้วก็เป็นท่าเรือ
อืม
ข้างขามก็ให้โขดหินไว้ ใส่ไว้หมดเลยโขดหินน้ำคู่น้ำหยัง
ก็เลยมีหม่องเล่นให้คนหม่องเดินเล่น
เขาจะเข้า หินกับมักเขาเจ้าใส่โขดหินแม่ใหญ่ไหม
อืม
โขดหินหลายๆใส่ทะเลเพราะให้น้ำเสาะนะ
อืม
สกลนครเป็นแค่นักริมหนองหานบ่มีน้ำเสาะเนาะ ขนาดเขาเจ้าใส่หินใหญ่ก้อนใหญ่ก้อนทอมมาเขามาน้ำเขานี่
อืม
ใส่ไว้บัดนี้หอยก็มาจับบัดนี้
อืม จะพากันไปลูบเอาเลยเนี่ย
บ่เก็บเลยนี่ บ่เก็บเลยนี่ซ้ำนี่ หอยหวานน่ะซอดตักเอาตักเอาคดเอาคดเอา
อืม
หอยหวาน มันมาน้ำขี้ดินทราย
นี่เริ่มมาเพี้ยนนำ
เอาเอาละ
ของผม
มันมาน้ำขี้ดินทรายแม่
อืม
บัดนี้ขี้ดินทรายที่ออกจากหินน่ะถมมัน ตักเอาตักเอาเลย หนูไปเล่นออกกำลังกายหนูไปเห็นผู้สาวเวียดนามเขากำลังพากันก้นอยู่
อืม บอก
หนูก็ไปเบิ่งเขาเขา
ก้นหยัง
ก้นเอาหอย
อืม
บ่แม่นก้นดอกเคี่ยเอาเลย เคี่ยเอาเคี่ยเอา มือรุ่นมากผมหนูก็ไปเคี่ย โอ้ยข้าวเดียว
โอ้ได้กินตีนมันพร้อมกัน
ได้เต็มถัง ข้าวเดียวได้เต็มถังแม่
อืม
แซ่บทนตัวบัดนี้วะ บ่เอาอีหลีซ้ำนี่บ่เอาเลยคุณผู้นี่โล35 บาทบ้านเฮา
<laughs>
คุณบ่เอาเลย
ทำพ่อเรือ
อืม
เขาจังไปหาปลาฮอตมาเลเซียเนาะที่เขาถูกจับน่ะ
อืม หอยนี่หลายหลายหอยอัน หอยอัน
เรือประมงนะ
หอยนางรมหลายคือหยังนี่เต็มอยู่
อืม
จนว่าบ่กล้ากินมันตอนมันโตใหญ่หลายอ่ะ ตอนหนึ่งอ่ะ ใหญ่ก็นี่ถ้าหนูบอกว่าผิดอ่ะฝ่ามือพี่
เหมือนนางรมนะ
ความอ้วนอืม ความอ้วนมันอ่ะ หอยนางรมมันใหญ่หลาย มันเกาะอยู่น้ำก้อนหินก็จะเอาซิวไปตอกเอา ต้องเอาซิวไปตอกเอาเด้
อืม
เอาค้อน
ไปสกัดเอา
ไปสกัดเอา
อืม
ไง น้อยๆกินบ่เป็นบัดนี้ กินเป็นแต่ใหญ่ๆบัดไทบ้านเขาบ่อึดบ่อยากแนวกินมันถูกบัดนี้
อืม
ถูกได้แม่บัดนี้อาหาร พวกนี้สิถูกได้บัดนี้
อาหารทะเล
เอออาหารทะเลถูกปลา ปลากหลาย เขาว่าเฮ็ดปลาแดกก็ได้หนูว่าสิเฮ็ดปลาแดกอยู่
อืม
หนูว่าสิไปซื้อปลาถูกๆมาเฮ็ดปลาแดก
เอาบ่สักครู่เขาเอาบ่
ปลาแดกปลาทะเลไหม
เอาไหมกินข้าวเหนียวละ
จะลองเฮ็ดเบิ่ง
อืม
ปลาแดกปลาทะเล โลละ3 เหรียญ5 เหรียญ
อืม
6 เหรียญ2 เหรียญ15 บาท โลละ20 บาท
ตักกินผู้ตักกิน
ถุงโล ตีเป็นเงินบาทเฮาโลละ 20 25 บาทเนาะ
ลาบนะสิบ่เบิด
ตีเป็นเงินบาทเฮาเนาะ โล25 บาท เฮ็ดปลาแดกลงไปแบบนี้วะ
มาหอด เอา น้อยไปส่งปลาคำใส ปลาไทยบ้าน
อืม
รู้ข่าวรู้นานหรือยังรู้แล้วแต่เมื่อคืนนี่วะ
อืม
อืม
รู้ว่าสิโทรหาแม่
อืม เขาโทรก่อน <laughs> เห็นถ้าผู้ขึ้นไล่สดเหรอ
อืม จำเบอร์โทรบอกสักครู่ว่าให้พี่ไปก็ได้จะกินไรสดหรอก
อ่า
บ่ได้ก็คือ บ่ได้ไลฟ์สดเลย
หืมเป็นคลิปบ่นี่พรีเมียร์อืม
คลิปบ่ คลิปพี่เมียว
ว่าสิไลฟ์อยู่แต่พี่มาเร็ว
มาเร็วโพดไปเลย
<laughs>
ก็เลยบ่ได้ไลฟ์
มาหอดก่อนแต่
มาฮอดแล้ว
เดี๋ยวพาได้ขึ้นเลยซ้ำ
งานเนาะ
มาหอดก่อน
เพิ่นสัมภาษณ์กันอยู่เตรียมกระเป๋ารอ
พี่นางก็มาทัก
เออ
เอายากันยุงให้กัน
เออ
<laughs>
ไปท่ายากันยุง
อืม
มันเกี่ยวขึ้นกับไปซื้อยากันยุง
อืม
ยุงกัดหลาย จะบอกว่าเฮ็ดน้ำกินเลยเด้อวิน
อืม
ยุงหลายไปเลยว่าเฮ็ด ไปได้หนึ่งตะเขา หุงเขาใส่หม้อหนึ่ง หม้อครึ่ง กินได้เสยกลับมามากินกันแล้วนอน
กินมันได้อยู่แล้ว
กินได้เสยเนาะ หม้อหนึ่งหม้อซึ่ง
ลองเห็ดแบบนี้ดูไปดิ
บ่คนบ่หยังเลย
อืม
เอาไปเลยครับ
ปล่อยเลยแม่บ้างไว้เดี๋ยวปล่อยเลย
อืม วิธีหุงมันดิ
บ่คนบ่หยังจักแนว
หุงแบบลูกเสือแบบนี้
มันมีหมอของเขาเขาเฮ็ดจังซั่นหรอก
ลูกเสือเขาพาเห็ดแบบนี้แหละ เขาขายเขาบ่ให้เอาหม้อหุงข้าวไปนำเด้
อืม
ครู่น่ะพาเห็ดแบบนี้
มันยังสิลุกแล้ว
มีหม้อไปหน่วยเดียวหม้อดำ
ไปห้องหมอดำน้อยห้อย
ให้หาฟืนหาหยังมาดังให้ดังเอง
ห้อยไปบ่
ให้ฝึกดังฟืนอยู่ป่าเอง
ผมบ่มีเงินกินข้าวผมก็เฮ็ดจังซี่ ต้มข้าวกิน
<laughs>
ไฟมันอ่อนไปเรื่อยหมอมันก็สุกเขาก็สุกไปนำบ่
อืม
อืม
ข้างท่านขึ้น ข้างท่านไว้
ขอให้ต้มให้มันสุกพอ
นุช
ข้าวมันสุกแน่นอนอยู่แล้ว
มันบ่ต้มโดนไปได้ดอกเนี่ย
ว่าสิโทรหาแม่ว่าแก้จังได
อืม
ถ้าสมมติว่าไปฉีดยาแก้วินกลับมาแล้วบ่ไข้สิโทรหาแม่ว่า
อืม
แก้วินจังได
เขาคือปล่อยออกมาว่าเขาคือบ่ขอน้ำเกลือให้
หนูบ่เพลียเนาะร่างกายหนูแข็งแรง
อืม
ความดันอิหยังปกติเบิด
อืม
แล้วก็เป็นวินที่บ่ทันได้อาการหลาย
อ่า
ยังบ่หมุนยังบ่อ้วกจังซี่นะ
อืม
ยังบ่ทันได้มีอาการแบบว่า นั่นแค่มึนเมาซื่อแค่มึนๆแบบ
อืม
กงเข่งกงเข่งก็อันลุกยืนย่างยาก
อืม
ใส่เครื่องอยู่กับเครื่องจักรบ่ได้ซื่อ ในระดับอยู่ควบคุมเครื่องจักรบ่ได้นะ
ขี่มอไซค์บ่ได้
เออ ในระดับนั้นล่ะ ย่านดึกไปหนาไปรถก็มาไว้เนาะ
ยังไปกินอีกพี่ดูนะ
อืม
รถก็มา
กินแม่น
รถก็มาไว้เนาะ
แต่ผู้อันใหญ่
ไปข้าวเดียวนึงมั้ง น้อง น้องคนนี้พี่ก็เป็นเด็กน้อยอาสาเด้ เด็กน้อยรอดออาสา
อืมนักเรียน
นักเรียนรอดอ รออาสาเรียนมัธยมปลาย
อยู่คุณละคำนี่แหละ
เด็กน้อยอาสา อาสาทำความดีเนาะ
อืม
อาสาทำความดี หาสามนาย
ก็คือหมู่บ้านเนี่ย พี่หนูน่า
สามนายโดดมี
ให้เขาเอาเป๋มานอนเนี่ยมันจะคือเว้ย
ถามขึ้นว่า
แต่ว่าพี่หนูน่าแบบย่างขึ้นโอ้ยมัน
มันไปได้เยอะดิ
เอิ้นไปได้อยู่ มันยังมันต้องแบบว่าเอาเปมาหามขึ้นบ่
เออมันยังคนยังสิเบิ่งตกใจไปแล้ว
อืม คอนเทนต์ว่าอืม
คนเขาสิตกใจบ่
อืมคนเขามาเบิ่งเนาะ
มันเพิ่งเป็น มันอยู่ในระดับแบบว่า
แล้วก็พี่หนูน่ากับผมปล่อยคลิปลงไปเขามาเฉลยแล้ว
โอ้จะเลยก้อนแต่
อืม เขาเลย
เลยบ่ตื่นเต้นเด้อ
อืม
บ่อยากให้
หมอขอหนูหมอขอถ้าพูดอย่างนั้นเนี่ย
บ่
ริด่วนที่หนูทาถึงขั้นได้เรียก1669
อืม แต่ว่ามันอยู่ในระดับที่แบบว่ายัง
อืม
ย่างได้อยู่นะ
อืม
ย่างโค้งเคงโค้งเคงได้อยู่
อืม
แต่ว่าถ้าปล่อยไปมันสิอันเฮาก็ย้านอันตรายเนาะมันดึกไปนานเนาะ
เออ นะ
จริงๆอ่ะ เดี๋ยวมันกินยาแล้วก็นอนมันบ่คือหรอก
เพื่อนจะหลับก่อน เฮาบ่มีอยากแกวินนะ
กินยาแล้วก็นอนมันคือเจ้าของเป็นเนาะ
เฮาบ่รู้
อืม
เฮาบ่รู้ว่าเฮาเป็นหยังบ่เคยเป็นนะ
คนอื่นบ่ได้เป็นนำ แม่นบ่ซั่น
อืม
ไปละถึกแล้ว
มึงก็เอาตัวเอง
เฮาบ่เคยเป็น
ปลอดภัยไว้ก่อนตัว
อืม
เฮาบ่เคยเป็นเฮาบ่รู้ว่าเฮาเป็นอิหยัง
ทั้งที่ว่าเป็นอ่ะอยู่นี่คนเดียวอะ
เออ มับหมา
ตายอยู่ในนี่ด้วยกัน
มับหมาอยู่ในนี่
เออ
เจ็ดก็ได้
บ่มีผู้ใดซอยอ่ะ
หนูก็บอกครับครู ฟังพี่เด้อ
อืม
เพราะถ้าเป็นผมอยู่คนเดียวเป็นจังซี่นะผมก็โทรแบบ
ก็คือกันนะเด้อ
โทร169นี่ล่ะ169
ไปโทร
เวลากลางคืนมาน่ะ
เอาละว่าถ้าบอก
ผู้ใดสิออกมา อยากออกมาแม่นบ่มันค่ำแล้ว
ต้องไปแตะกอนบ่ทันดึกนี่ล่ะดึกมันสิยาก ดึกมันสิยากหมู่สิตกใจ
เขาบ่รับสายหรอก
อืมแล้วโทรหาไผ
เขาเมื่อยเขานั่นแหละเขาบ่รับ
โทรหาไผก็สิบ่มีคนรับ
อืม
ถ้ากลับมาแล้วบ่ใครสิโทรหาแม่ คิดว่า ถ้าบ่ใครโทรหาแม่โทรบอกเราเด้อว่า
แม่จอบเบิ่งอยู่
เขาว่า
อืม
แม่จอบเบิ่งตะปู
เขาว่าดึกดื่นดื่นดื่นคือบ่นอนน่ะเขาสิอันนี้น่ะ
อืม นอนดูนอนไว้ยัง
นั่นน่ะไอ้ตอนที่เป็นนะ
มันให้ได้ดึกนะ
เอาละหมายถึงถ้าดึกเนาะ คือบ่หลับบ่นอน
โอ้
โทรไปหาคนอื่นโอ้เขาก็คือจังซั่นนะอืม
ถ้าเป็นตอนดึกบ่ อืม
เขาก็เออไม่หลับไม่นอนเลยนะเป็นอะไรเขาจะถาม
อืมเขาสิ ไปทั้งวันอยู่จนดึก
ตอนเช้าอ่ะตอนเช้ามานะเขาจะถามมา
ว่าเขาโทรไปยังดึกๆหาหมู่ยังดึกๆเลย
อืม มัน จะเป็นจะตายแล้วว่ามีผู้ใดสนใจมันก็เป็น
ต้องบอกตั้งแต่หัวค่ำนี่แหละถูกแล้ว
อืม
ใครเป็นอะไรรีบบอกเพื่อน เล่มเมนูหน้าเหลืออีก2 ก้อนอันต้มไก่ โอ้ย
ยิ้มขนาดเลย
ป่าตั้งแต่22 นาทีโอ้โห
อืม
โอเคนะคะเขากินข้าวโซความหมูแสบไปเต็กบ๊ายบาย
อืม